ร่วมค้นความเกี่ยวเนื่องศรีเทพ เมืองเก่า 2,500 ปีกับนิกายต่างๆ โดย ดร.กิจชัย เอื้อเกษม เมืองโบราณศรีเทพที่เพิ่งขึ้นทะเบียนมรดกโลกไปเร็วๆนี้ค่ะ มีหลักฐานทางศาสนาพุทธหรือไม่อย่างไรคะ
ครับก่อนอื่นชื่อเมืองศรีเทพนะครับเป็นชื่อที่ทางกรมศิลปากรนะครับได้ใช้เรียกชื่อเมืองโบราณแห่งนี้ซึ่งค้นพบโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับเมื่อปี 2447 มาแล้วนะครับชาวบ้านนะครับเรียกชื่อเมืองนี้ว่าเมืองอภัยสาลีหรือเมืองไผ่สาลีนะครับเมืองนี้นะครับมีที่ตั้งสำคัญมากนะครับเป็นชัยภูมิที่สามารถเป็นจุดแลกเปลี่ยนสินค้าหรือว่าทรัพยากรต่างๆจากดินแดนภายในนะครับไปสู่ภูมิภาคต่างๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้นะครับฉะนั้นก็นับว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจมากทีเดียวนะครับในเมืองนี้นะครับเริ่มต้นนะครับจากการเป็นชุมชนเกษตรกรรมเมื่อ 2,500 ปีมาแล้วนะครับแล้วก็ในปีถัดมาประมาณ 1,700 ถึง 1,500 ปีก็เปลี่ยนแปลงเป็นชุมชนเมืองขึ้นมาเมื่อ ได้สัมผัสกับอิทธิพลอารยธรรมภายนอกนะครับเช่น อิทธิพลอารยธรรมของทางอินเดียนะครับทางเขมรโบราณนะครับก็ได้เปลี่ยนแปลงเป็นชุมชนในอารยธรรมทวารวดีเมื่อประมาณ 1,200 ปีมาแล้วแล้วก็เปลี่ยนเป็นชุมชนในอารยธรรมของเขมรโบราณในระยะถัดมาใน เมืองโบราณนี้เองมีหลักฐานทางโบราณคดีที่ทำให้เราได้ทราบว่าชุมชนนี้นับถือพระพุทธศาสนาทางเถรวาททางมหายานแล้วก็มีศาสนาอื่นก็คือพราหมณ์ฮินดูอยู่ด้วยนักวิชาการกล่าวไว้ว่าศาสนาพุทธที่เข้ามาในเมืองศรีเทพในระยะต้นนั้นนั่นก็คือศาสนาพุทธในนิกายเถรวาทนะครับ เข้ามาในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 หลักฐานก็คือมีศิลาจารึกเยธรรมาอยู่อย่างน้อย2ชิ้นนะครับเยธรรมาคืออะไรเยธรรมาก็คือคาถาภาษาบาลีนะครับที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกอันนี้เนี่ยเขียนไว้ว่านะครับเยธรรมาเหตุปัปภวาเยสังเหตุงตถาคโตอาหะเตสัญจะโยนิโรโทเอวังวาทีมหาสัมมโนนะครับขอเน้นตรงเยสังเหตุงตถาคโตนะครับก็อาจจะไม่ตรงกับในพระไตรปิฎกนักแต่ว่าจากคำอ่านอักษรปรวะ ของศิลาจารึกในเมืองศรีเทพนั้นอ่านได้เช่นนั้นนะครับก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวคำแปลก็คือว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคต ทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้นและความดับแห่งธรรมเหล่านั้น คาถาเยธรรมานี่ถือว่าเป็นหัวใจพระพุทธศาสนานะครับตัดมาจาก ข้อความในพระวินัยปิฎกนะครับตอนที่เกี่ยวกับ พระสารีบุตรและก็พระโมคคัลลาพระอัครสาวกทั้งสองท่านได้บรรพชานะครับครั้งนั้นเนี่ยทั้งพระสารีบุตรพระโมคคัลลาก็ยังเป็นปริพาชกอยู่ในสำนักของสัญชัยนะครับ วันหนึ่งก็ได้มาพบท่านพระอัสสชิซึ่งเป็นหนึ่งในปัญจวัคคีย์ท่านมีอาการที่สงบ เรียบร้อยนะครับสารีบุตรปริพาชกในตอนนั้นก็เลยศรัทธารอจนได้โอกาสก็เลยเข้าไปถามถึงธรรมะนะครับที่ท่านพระอัสสชิเนี่ยได้เรียนรู้อยู่ถามว่าท่านอยู่สำนักใดเป็นต้นนะครับท่านพระอัสสชิเนี่ยก็ตอบท่านไปด้วยคาถาเยธรรมาเนี่ยนะครับที่เมื่อกี้อ่านให้ฟังผลก็คือพระสารีบุตรก็ได้ดวงตาเห็นธรรม เนื่องจากพระสารีบุตรได้สัญญากับพระโมคคัลละไว้โมคคัลลานะนะครับว่า ถ้าท่านใดได้เห็นอมตะธรรมก่อนก็จะนำไปบอกกับอีกท่านหนึ่งพระสารีบุตรก็เลยนำคาถานี้นะครับไป กล่าวให้กับพระโมคคัลลานะนะครับท่านได้ทราบทันใดนั้นพระโมคคัลลานะได้ดวงตาเห็นธรรมทั้งสองท่านก็ไปลาอาจารย์สัญชัย อาจารย์สัญชัยก็ขอให้อยู่ต่อถึง3ครั้ง3วาระแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับสุดท้ายท่านพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะก็นำเพื่อนปริพาชกอีก300กว่าท่านนะครับก็ออกจากสำนักสัญชัยไป บวชกับพระพุทธเจ้าของเราด้วยการประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาอาจารย์สัญชัยก็อาเจียนเป็นโลหิตออกมานะครับ คาถานั้นก็เลยมีความสำคัญเรียกกันว่าคาถาเยธรรมานะครับ นอกจากศิลาจารึกคาถาเยธรรมาที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับก็ยังมีหลักฐานอื่นๆอย่างเช่นจารึกนะครับบนฐานประติมากรรมอยู่ประมาณ2ชิ้นนะครับ บางชิ้นก็จะมีทั้งทางด้านหน้าและด้านหลังบางชิ้นก็จะมีด้านเดียวกล่าวว่าเป็นหลักฐานทางเถรวาทนี่ก็เพราะว่าใช้ภาษาบาลีแต่ว่าก็ด้วยการจารึกอักษรปลวะที่มีอายุราวประมาณพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 นะครับนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเศษนะครับเศษส่วนชิ้นส่วนของ จารึกโบราณ ประทับอยู่ที่ตรงพระพุทธรูปซึ่งชำรุดแตกหักนะครับก็มีคาถาเยธมาอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน เป็นอักษรปลวะในรุ่น ศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ฉะนั้นเราก็พอจะพูดได้ว่าในยุคแรกๆของเมืองศรีเทพก็มีพระพุทธศาสนาคติเถรวาทเนี่ยอยู่ในเมืองนั้นครับนอกจากหลักฐานทางศิลาจารึกแล้วนะครับยังมีโบราณสถานขนาดใหญ่มากเลยนะครับในเมืองศรีเทพนะครับคือเขาคลังในปัจจุบันนี้ โบราณสถานแห่งนี้ก็เหลือเพียงรากฐานนะครับ ขนาด 28 คูณ 44 เมตร แล้วก็สูงประมาณ 12 เมตร พื้นฐานด้านล่างในส่วนใหญ่เป็นศิลาแลง ส่วนบนของโบราณสถานแห่งนี้จะเป็นลานกว้าง สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นที่ประดิษฐานสถูปหรือมณฑปหรือวิหารโบราณมาก่อนนะครับ แล้วก็ในลานกว้างส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นบริเวณที่ใช้ประกอบพิธีกรรม เป็นที่น่าสังเกตว่าโบราณสถานแห่งนี้เนี่ยหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับซึ่งจะแตกต่างจากโบราณสถานทางศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงหันหน้าไปทางทิศตรงกันข้าม รอบๆโบราณสถานแห่งนี้ยังมีรากฐานของอาคารโบราณเหลืออยู่ ก็เลยสันนิษฐานว่าที่นี่อาจจะต้องมีขอบเขตที่กว้างใหญ่มาก แล้วก็มีกำแพงเนี่ยล้อมรอบอยู่ พระพุทธศาสนาที่กล่าวถึงนะครับที่บอกว่าเป็นเถรวาทนะครับ เอายังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าเป็นเถรวาทมาจากศรีลังกา เพราะว่าอักษรปลวะ ที่ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกเยธรรมานั้นนะครับ เป็นที่นิยมใช้กันเฉพาะในอินเดียภาคใต้เท่านั้น แล้วก็ยังไม่พบจารึกภาษาบาลีที่ใช้อักษรปลวะ ปรากฏอยู่ในเกาะศรีลังกา ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 นี้เองที่ได้กล่าวไปว่าศาสนาพุทธในเมืองศรีเทพเป็นคติของเถรวาทไม่ได้แปลว่าชาวเมืองจะนับถือพุทธศาสนาเถรวาทเพียงประการเดียวนะครับ ก็ยังมีหลักฐานโบราณคดีของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับไวษณพานิกายปรากฏขึ้น ชาวเมืองก็คงนับถือไปพร้อมๆกัน เพราะว่ามีเทวรูปของพระนารายณ์พระกฤษณะพระสุริยะ ให้เราเห็นนะครับได้ขุดค้นพบในเมืองโบราณ ศรีเทพนี้ด้วยครับ